ช่วงชั้น 4 จะเกิดอาการนี้นะคะ อันแรกอยู่บนความคาดหวัง ที่มากเกินไป ด้วยความที่เขาเริ่มทำอะไรได้เยอะ ทำอะไรได้ดีขึ้น เราก็คิดว่าเขาจะไปได้บนความคาดหวัง ให้เขาทำอะไรเยอะมาก over program ก็เยอะ นะคะ ข้อที่2มีความสัมพันธ์ที่ใกล้เกินไป หมายความว่าวันนี้เราเปลี่ยนตัวเราเองหรือยังที่เราจะยอมถอยมา1ก้าว2ก้าวให้เขาเผชิญกับความยากลำบากบ้าง หรือเรายังประคบประงมเขาอยู่ไม่ให้เขารู้จักกับความยากลำบากเขาอยู่ในโลกข้างหน้าไม่ได้นะคะ มีเรื่องกวนใจมากเกินไปเขามีปัญหากับเพื่อนก็ไม่อยากมาโรงเรียนแล้ว เพื่อนเตะออกจากกลุ่มก็ไม่มีความสุข นะคะหรือว่า มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาไหนจะเรื่องเรียนที่ยากขึ้นเพราะฉะนั้นพวกเราอะค่ะต้องช่วยอันนี้ต้องช่วยเขาคิด ว่าตอนนี้เขามีเรื่องอะไรกวนใจเขาบ้าง บางเรื่องไม่น่าเชื่อนะคะคิดเอาเอง ว่า พ่อแม่ ไม่สบายใจที่เขาได้คะแนนสอบครั้งนี้น้อย ไม่เป็นอย่างนั้นเลยคิดอย่างนั้นไหมคะ เปล่าแต่เขาคิดเองอย่างนี้ก็เยอะเป็นทุกข์มากกลัวพ่อแม่เพราะฉะนั้นต้องคุยกันเยอะๆสิ่งหนึ่งที่พี่หวานอยากจะฝากไว้ก็คือก่อนที่เขาจะเป็นวัยรุ่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องพูดคุยกับลูกแบบใกล้ชิด คุยแบบ คนรักกันน่ะ ไม่ได้คุยแบบคนที่สั่งการ คือในช่วงเล็กๆพ่อแม่ทำตัวเป็นพ่อแม่ถูกแล้ว แต่พอขึ้นมาช่วงชั้นสองแล้วต้องผ่อนคลายลงชวนคุยเยอะๆและคำว่าคุยแบบคนที่รักกันแปลว่า ต้องคุยเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเยอะๆอันนี้เป็น the must เลยนะคะต้องคุยเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเพราะเขาเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเขาต้องกล้าพูดเรื่องอารมณ์ความรู้สึกกับเรา ถ้าคนที่ไม่เคยชินที่จะพูดเรื่องอารมณ์กันน่ะ เขาจะไม่พูดกับเราเลยค่ะ แล้วเขาจะเก็บความทุกข์ความไม่สบายใจ ไปคลี่คลายกับเพื่อนที่มี เพื่อนวัยเดียวกันแล้วแก้ปัญหาด้วยกระบวนการของเด็กที่เบรนก็ยังไม่เติบโต แต่หากว่าเขามั่นใจว่าพ่อแม่คือพื้นที่ปลอดภัยพูดได้ทุกเรื่องแม้เรื่องที่หนูทำความผิด เพราะแม่ก็ยังรักหนูเสมอ ทำผิดในวัย ชั้น 4แปลว่าทุกครั้งของความผิดคือการเรียนรู้ของลูก เราจะทำให้การทำความผิดนั้นกลายเป็นเรื่องร้ายแรงและลงโทษ เขาก็จะไม่เข้าใจและไม่เติบโต แบบนั้นนะคะคำว่าคุยเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหมายความว่า วันนี้หนูไม่สบายใจเลยเนี่ยวันนี้หนูไปตีเพื่อนมา ถ้าทำได้ถึงจุดนี้นะสำเร็จคุณพ่อคุณแม่ก็ถามต่อ ไหนลองเล่าซิ ว่า เกิดอะไรขึ้น คำถามที่สองไม่ควรเป็นว่าแล้วทำไมต้องไปตีเพื่อน ไม่ใช่ค่ะ ให้เขาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น เล่าเสร็จแล้วต้องฟัง ให้สิ้นกระแสความ พอลูกเล่ามานิดนึงก็เพื่อนมาแย่งของ ก็เลยฟาดเพื่อนไปเลย คุณแม่ก็ให้ลูกไม่ได้มีโอกาสพูดอีกเลย จากนั้นก็เป็นอารามพบทของแม่ต่อไป ลูกพูดได้3 นาทีแม่ไป30 นาที แบบนี้ไม่ได้ นะคะ เล่าเสร็จแล้วแม่ฟังแล้วแม่รู้สึกยังไงบอกเขาแม่ก็กังวลนะลูก เอ๊ะแม่รู้สึกว่าลูกไม่ค่อยสบายใจเรื่องนี้ แล้วหนูตีเพื่อนแบบนี้แล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างแล้วหนูคิดว่าเพื่อนรู้สึกยังไง แล้วมันมีทางออกที่ดีกว่านี้ไหมลูกถ้าหนู เพื่อนมาแย่งของแล้วหนูมีวิธีการจัดการอย่างอื่นไหมลูกที่ดีกว่านี้ แบบนี้ค่ะเบรนของเขาจะทำงานทันที แต่ถ้าจบด้วยว่าทำไมไปทำเพื่อนอย่างนั้นคราวหน้าไม่ได้เลยนะแม่บอกแล้วว่าถ้าครั้งหน้าเนี่ยถ้าอยากได้อะไรเนี่ย บอกแม่เลยเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ ทำไมต้องไปเอาของของเขา เงินเราก็มีลูก ห้างเราก็ไปได้แม่ขับรถพาไป ใครแก้ปัญหา แม่ทักษะของแม่จะดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ทักษะการแก้ปัญหาของลูกมันจะไม่ได้ เรื่องของทักษะ ใครทำใครได้ ทักษะฝึกให้ลูกช่วยตัวเอง ลูกทำเยอะๆเยอะๆลูกใครทำคะใครทำมากลูกทำมากลูกจะได้มากหากแม่ช่วยจัดกระเป๋าจัดตารางสอนจัดอะไรให้ใครทำมาก แม่ก็จะมีทักษะเก่งมากในการจัดข้าวจัดของของลูกแล้วไม่ลืมอะไรเลย ต้องระวังนะคะนี่คือวินัยเชิงบวก แปลว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่มีพฤติกรรมเช่นนี้ แปลว่า ทำได้ถูกต้อง เมื่อลูกทุกข์ใจแล้วเราปลอบวินัยเชิงบวกไหมคะ ปลอบเพื่อให้อารมณ์โกรธเขาสงบลง ปกติแล้วเมื่อลูกทุกข์ใจ ทิศทางตรงข้ามคืออะไรคะ หยุดลูก จะมาร้องไห้อะไรเยอะอย่างนี้ เรื่องเล็กๆน้อยๆเองแค่เพื่อนเอาของไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเอามาคืน ปลอบไหม ไม่ปลอบ แต่อยากให้ลูกหยุดทุกข์ใจไหม อยาก แต่ควรทำแบบไหนคะ ต้องทำไมคะปลอบก่อน ถูกไหม อ่ะ ชมเมื่อลูกทำสิ่งที่ดี ชมไหมคะ ชมไหมคะ กลัวลูกเหลิงไหม ไม่ต้องกลัวค่ะ ชมไปเลยแต่ต้องชมให้ถูกวิธีถ้าชมไม่ถูกวิธีก็เหลิงนะคะแต่เบื้องต้นก่อนต้องชม เมื่อลูกต้องการคนฟัง ต้อง รับฟัง นะคะพฤติกรรมที่ไม่เหมาะเลยก็คือไม่มีเวลาฟังลูก ตอนเช้าทำอะไรคะตื่นลูกแบบน้ำยังแบบน้ำแล้วแต่งตัวเร็วๆก็สิลูก อ้าวแล้วของชุดวันนี้ต้องเอาชุดอะไรไป เอาไปเก็บของใส่กระเป๋าอ้าวแล้วพ่อแล้วรถกลับรถมายังสั่งหมดทุกคนเนี่ย นะคะแล้วก็ เอาของให้เสร็จ เอาเสร็จหรือยังเนี่ยไปกินข้าวไปกินข้าวกินเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันจะเข้าแถว เอาอันนี้คุยไหม ได้คุยไหมคะ กลับบ้านมาอ้าวแบบน้ำยัง อาบน้ำสิเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี่รีบมาทำการบ้านครูเล็กให้การบ้านไว้ผมรู้ มาทำการบ้าน ทำแล้วไงล่ะเมื่อไหร่จะเสร็จ เอาเสร็จแล้วไปเล่นเปล่าไปไปเล่นไปเล่นมือถือก็ได้อ่ะเสร็จแล้วการบ้านได้คุยยัง คุยไหมอะ ไม่ได้คุย มันเป็นเช่นนั้นไหม เมื่อลูกปรึกษาให้คำแนะนำนะคะให้คำแนะนำแบบโค้ชนะหมายความว่า อย่าไปบอกว่าเขาต้องทำนั่นทำนี่ทำโน่น เพราะสมองจะไม่ได้คิด มันจะฟังหูซ้ายทะลุหูขวาแต่เมื่อไหร่ตั้งคำถามปุ๊บอย่างพี่หวานน่ะตั้งคำถามน้องๆคิดไหมต้องคิดตามใช่ไหม มันจะใช้เบรน ให้กำลังใจเมื่อลูกล้มเหลวและผิดหวัง ทำอย่างนั้นไหมคะ เราอยู่แผนกไหนคะ แผนก ซ้ำเติมและตีตราป่ะ ก็อย่างนี้ไงไม่ซ้อมไง เห็นไหมแล้วไงล่ะ อยู่แผนกไหนคะ ซ้ำเติมและตีตราอ้าว ใครๆก็ซ้อมอย่างนั้นน่ะ ย้ายแผนกค่ะย้ายแผนก ย้ายมาอยู่แผนกนี้ค่ะ ส่งเสริมและพัฒนา ลูกยังทำไม่ดีไหนลูกคุยกับแม่ซิว่า แล้วเราทำยังไงหนูลองจัดเวลาซิ จัดเวลาได้ไหมหนูจะจัดยังไงดีล่ะเพื่อหนูจะได้ซ้อมมากขึ้น แต่มันมีการบ้านเอาแล้วทำยังไงชวนเขาคุยชวนเขาปรึกษานะคะ อย่าอยู่แผนกซ้ำเติมและตีตรา เมื่อลูกสับสน นะคะอย่าบอกคำตอบ เพราะเขาจะไม่ได้จัดการกับความสับสน ค่อยๆ เอ๊ะแล้วเพื่อนเขา หนูทำอะไรเพื่อนถึงไม่ชอบบ้าง แล้วเพื่อนไม่ชอบกี่คนลูกมีใครไหมที่เขาชอบอย่าให้เขาสับสนค่อยๆไล่ไปนะคะ